สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ไตรมาสที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ด้านช่องทางการประชาสัมพันธ์และติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 12 ช่องทางประกอบด้วย 1. ติดต่อณที่ตั้งสำนักงานอาคารศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาชั้น 1 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา 2. เบอร์โทรศัพท์ได้แก่เบอร์ 044242215 044259272 และ 044254610 3. ช่องทางออนไลน์ได้แก่ Facebook Instagram X เว็บไซต์อีเมล YouTube ศูนย์ข้อมูลข่าวสารและ TikTok สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา Facebook คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดนครราชสีมา และระบบติดตามสถานะการใช้จ่ายเงินงบประมาณของจังหวัดนครราชสีมาหรือ FDS ผลการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการเผยแพร่งานในภารกิจของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา รวมถึงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านช่องทางออนไลน์ 10 ช่องทาง ทั้งหมด 181 เรื่องดังนี้ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง Facebook กลุ่ม LINE เว็บไซต์สำนักงาน Instagram และ X จำนวน 181 เรื่อง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางศูนย์ข้อมูลข่าวสารจำนวน 9 เรื่อง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง YouTube จุลสาร อีบุ๊กและวิดีโอคลิปจำนวน 2 เรื่อง ผลการบริการให้คำปรึกษา สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนผู้มาใช้บริการ ทั้งที่มาติดต่อด้วยตนเองและผ่านช่องทางออนไลน์จำนวน 4,001 รายดังนี้ มาติดต่อด้วยตนเองจำนวน 2,525 ราย ติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์จำนวน 1,476 ราย โดยจำแนกประเภทผู้มาใช้บริการดังนี้ 1. ข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างของรัฐจำนวน 1,847 ราย คิดเป็น 46.14% 2. ผู้รับบำนาญจำนวน 1,106 ราย คิดเป็น 27.66% 3. ผู้ค้าภาครัฐผู้ประกอบการงานก่อสร้างจำนวน 65 ราย คิดเป็น 1.63% 4. ประชาชนผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 203 ราย คิดเป็น 5.06% 5. พนักงานรัฐวิสาหกิจจำนวน 9 ราย คิดเป็น 0.23% 6. ประชาชนทั่วไปจำนวน 771 ราย คิดเป็น 19.28% ด้านการพัฒนาบุคลากร สำหรับบุคลากรภายในมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ภายในสำนักงานดังนี้ หนังสือเวียนจำนวน 15 ครั้ง Knowledge Sharing จำนวน 9 ครั้ง ส่งเจ้าหน้าที่เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 13 ราย Knowledge Management จำนวน 3 เรื่อง สำหรับบุคคลภายนอกมีการจัดฝึกอบรมและประชุมชี้แจงแบบออนไลน์จำนวน 2 ครั้ง ร่วมเป็นวิทยากรและประชุมชี้แจงให้แก่หน่วยงานของรัฐจำนวน 3 ครั้ง ร่วมลงพื้นที่ให้คำปรึกษาและแนะนำร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 3 ครั้ง ด้านการกำกับและติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณ งบประจำได้รับจัดสรร 7,465.33 ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 65.76 ลำดับเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 14 ผลการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ 66.28 ลำดับใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 15 งบลงทุนได้รับจัดสรร 999.39 ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 39.85 ลำดับเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 11 ผลการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ 50.93 ลำดับใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 29 ภาพรวมได้รับจัดสรร 8,464.73 ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 62.70 ลำดับเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 15 ผลการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ 64.47 ลำดับใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 17 ผลการทำงานทางด้านการพัฒนานวัตกรรม สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาได้พัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานประกอบด้วย 1. ระบบติดตามสถานะการใช้จ่ายเงินงบประมาณของจังหวัดนครราชสีมา ทางเว็บไซต์ www.korat-fds.com 2. ระบบปฏิทินออนไลน์ Plus หรือ Calendar Plus System 3. ระบบจัดเก็บสถิติการบริการให้คำปรึกษาแนะนำตอบข้อหารือและบริการข้อมูล หรือคลังโคราช e-Consult System 4. ระบบติดตามและทอดแบบสอบถามออนไลน์โครงการเสริมสร้างศักยภาพการคลังท้องถิ่น ผลการดำเนินงานตามนโยบายด้านเศรษฐกิจและอื่น ๆ ได้แก่ การดำเนินการรับคืนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 มีผู้คืนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 7 ราย การดำเนินการรับคืนเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์เครื่อง EDC สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาได้รับคืนเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ เครื่อง EDC จากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ดำเนินการรายงานการส่งคืนเครื่อง EDC จำนวน 298 เครื่อง โดยรายงานการแสดงความประสงค์ขอคืนเครื่อง EDC จำนวน 213 เครื่อง และรายงานการขอใช้งานเครื่อง EDC ต่อจำนวน 85 เครื่อง การดำเนินการบันทึกและอนุมัติหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีร่วมสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 2,085 ราย แล้วพบกันใหม่ในรอบผลการปฏิบัติงานในสิ้นไตรมาสถัดไป กลุ่มงานวิชาการ รวบรวม ขอบคุณค่ะ